จ้า อ๋อ สวัสดีจ้า สวัสดีตอนเช้าจ้าเพื่อนๆ มาดูใบยาจ้า ลักษณะใบยาที่สิเอาไปซอยไปบ่มเนาะค่ะเนี่ย สิเป็นลักษณะนี้เลยค่ะ ใบบักใหญ่ ใบใหญ่เปอะๆจั่งซี้เลยเนี่ย ใบใหญ่ค่ะ มันแก่แล้วค่ะเนี่ย ใบยานี่ประมาณ 3 เดือนค่ะ มันจะขึ้นโค้ง ขึ้นโค้งก้าน โอ้ ใบบักใหญ่เลยค่ะ เบิ่งความยาว ความยาว ความใหญ่ค่ะ อันนี้คือใบยาสำหรับเก็บ สิเก็บเอาไปบ่มซอยเนาะจ้ะเนี่ย สิมีลักษณะแบบนี้ จะเป็นแบบนี้เกือบทุกต้น พร้อมที่จะเก็บเอาไปบ่มซอยแล้ว เก็บภาพบรรยากาศสวนยา สิได้ซอยยาแล้วจ้าเพื่อนๆ เพราะว่าหลังจากที่มันใหญ่เต็มที่เนาะค่ะเนี่ย ถ้าใหญ่เต็มที่แล้วเราก็เอายามาฉีด ยาโปแตสค่ะ ฉีดให้ใบมันนั่นมีความแข็งแรงเนาะค่ะ มีให้มันนั่นเป็นแข็งๆ เป็นนั่นนั่นนะ ให้มันนุ่ม เวลายามเราเอาไปบ่มซอยตาก ยาก็สินุ่มสวยจ้ะ ยาก็สินุ่มสวยเป็นเส้นงาม เบิ่งแต่ละอันค่ะ โอ้ย แต่ละใบบักคัก แป๊บเดียวเนาะค่ะ แป๊บเดียวสิได้ซอยขายแล้วจ้าเพื่อนๆ ดีใจนำมาจ้า เก็บภาพบรรยากาศสวยๆ มาฝากเพื่อนๆ ท้องฟ้าแจ่มใส ใบยาก็สวย สวยมาก ใหญ่มาก ต้นหนึ่งก็สิมีประมาณ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า 10 10 ใบ 11 ใบ 12 ใบ บ่เกินนี้เนาะค่ะ ถ้าอย่างนั้นมันก็สิใบใหญ่ประมาณนี้เลย ใหญ่หนาปึก เบิ่งแต่ละใบค่ะ สดๆ ค่ะ ใบยาสดๆ ถ้าใบยาอันพันธุ์ฝรั่ง ถ้ายามมันใหญ่ก็สิประมาณนี้ค่ะเนี่ย ใบใหญ่ๆ เปอะๆ สูงท่วมหัวจ้ะนี่ เวลาเฮาเข้าไปเก็บใบยา มันก็สิมีร่อง ร่องนี่ก็ค่อยๆ ย่างเด้อจ้ะ เพราะว่าอันใบยามันสิหักโปะหักโปะเนาะค่ะ งามอีหลีค่ะเพื่อนๆ งามงาม สำหรับคลิปนี้ก็ สำหรับผู้ใดที่ชอบการเกษตรก็แชร์ได้เด้อค่ะ ถ้ามีประโยชน์ค่ะเพื่อนๆ หนูก็เอาคลิปธรรมชาติการเกษตรมาฝากเพื่อนๆ ตอนเช้าๆ จ้า สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ